กุ้งพลอยกลั้นน้ำตาฟ้องศรรามแค่อยากหาจุดตรงกลางให้ลูกไม่มีใครต้องแพ้ชนะ หลังจากที่หนุ่มศรรามออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังโดนอดีตภรรยากุ้งพลอยกนิษฐรินหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ฟ้องร้องเรื่องลูกพร้อมเปิด 6 ข้อตกลงที่กุ้งพลอยร้องขอต่อศาลในการดูแลลูกสาวและล่าสุดได้เจอกุ้งพลอยที่งานก็ไม่พลาดที่จะสอบถามถึงเรื่องการฟ้องร้องกับอดีตสามีซึ่งกุ้งพลอยได้เปิดใจถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า เรื่องนี้ค่อนข้างพูดยากถ้าอันไหนตอบได้ก็จะตอบเพราะไม่กล้าก้าวล่วงการพิจารณาของศาลตอนนี้ขอให้เป็นกระบวนการของศาลในขั้นต้น ฟ้องร้องเรื่องอะไรตนยังไม่ขอพูดและวันนี้ตนได้ไปพึ่งพาศาลเพราะไม่รู้ว่าจะต้องพึ่งพาใครแล้วจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่อดทนและไม่ใช่เป็นคนไม่ยอมและอดทนไม่ได้แข็งข้อแต่ว่าแข็งแรงขึ้น เป็นปัญหาสะสมถ้าไม่สะสมตนชอบอะไรที่ชัดเจนทำตามที่บอกได้ตนยอมรับได้แต่ถ้าสิ่งที่พูดและไม่จริงและใช้วาทกรรมในการอำพรางก็อยากให้เลิกฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ใช้กฎหมายมันเกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ยอมที่จะอดทนในสิ่งที่พยายามเข้าใจเพราะทุกคนรู้ว่าครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนกับลูกไม่อยากฟาดฟัน ตนโดนบล็อกการสื่อสารไม่รับสายหลายๆรอบ6 ข้อหลังใบหย่าตอนนั้นตนไม่รู้กฎหมายและเพราะเชื่อใจเคารพในการตัดสินใจของเขาเขาไม่อยากเขาเครียดและทุกข์ก็เลยยอมทุกอย่างตามที่อีกฝ่ายบอกแต่พอรู้กฎหมายจริงๆสิ่งที่เราได้รับ9 ข้อหลังใบหย่ามันกว้างเกินไปการที่จะห้ามในทุกๆอย่างที่ตนขอซึ่งสิ่งที่ตนขอเป็นสิ่งที่ลูกจะได้รับสิ่งดีๆทั้งนั้นแต่ตนไม่เคยได้ เวลาไปเจอลูกต้องไปพบที่สถานที่หนึ่งตนขอเปลี่ยนก็ไม่ได้ ลูกป่วยก็ไม่แจ้งตน บล็อกวิดีโอคอลโดยไม่มีเหตุผลไม่ยอมแจ้งเหตุผล ตนไม่ได้เจอลูกมา8 เดือนแล้ววิดีโอคอลก็หลายเดือนแล้วแต่ตนก็ยังโทรเรื่อยๆเหตุผลที่อีกฝ่ายไม่ให้ตนวิดีโอคอลกับลูกตนก็อยากรู้เหมือนกัน4 ปีที่ผ่านมาก็ได้รู้เหตุผลตามที่อีกฝ่ายให้สัมภาษณ์ก็น่าจะเป็นคำตอบได้ ตนไม่ได้ทำคอนเทนต์อย่างที่อีกฝ่ายบอกถ้ามีรูปที่สระว่ายน้ำหรือที่โรงเรียนค่อยมาว่าตนพร้อมกับบอกว่าวาทกรรมอำพรางเป็นการเบี่ยงประเด็น ไม่ได้คุยกับอีกฝ่ายนานแล้วไม่อยากคุยแล้วให้ทนายเป็นคนจัดการให้ ข้อเรียกร้องที่มีออกมาเอามาเปิดได้อย่างไรในเมื่อมันอยู่ในขั้นตอนของศาล ตอนนี้ตนไม่ได้กังวลเรื่องที่ลูกจะรู้เรื่องนี้ตนแค่รู้สึกว่าถ้าใครคนหนึ่งโดนใส่ร้ายป้ายสีอยู่ตลอดวันหนึ่งอาจจะไม่ยอมอาจจะลุกขึ้นมาสู้ปกป้องตัวเอง ถามว่ากลัวลูกลืมหน้าไหมไม่ได้เจอนานก็ต้องพยายามเพราะกลัวลูกจะลืมหน้าแต่ที่ผ่านมาตนก็พยายามเต็มที่แล้วในทุกเรื่องราวที่ผ่านมาและมั่นใจว่าลูกคงไม่ลืม ทุกๆช่วงเวลาของลูกต้องมีแม่ลูกต้องใกล้ชิดกับแม่แต่เป็นเพราะใครลูกถึงได้ใกล้ชิดกับแม่ยากเหลือเกิน ตนจะบอกกับลูกตลอดเวลาวิดีโอคอลและรู้ด้วยว่าลูกอยากเจอและคิดถึงตนเวลาที่เขาได้ยินว่าจะได้เจอแม่เขาจะบอกว่าแม่ดีใจไหมจะร้องไห้ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการไกล่เกลี่ย เรื่องนี้จะไม่จบถ้าไม่สร้างวาทกรรมอำพรางให้อีกคน และเรื่องนี้ไม่มีใครแพ้ใครชนะแค่เราหาจุดตรงกลางให้ลูกได้ดีที่สุด ต่อไปตนจะไม่ให้ใครมาใส่ร้ายป้ายสีอีกแล้ว